มิ้วน้อยมาสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ มิ้วน้อยเริ่มกินอาหารเปียกกับแม่เขาแล้วนะคะ ดูสิคะโอ้ย กินกันแบบปากมอมปากแมมหมดเลยนะคะ ดูนะคะ โอ้ยกินนมแม่ด้วยกินอาหารเปียกด้วยเก่งที่สุดเลย มีแต่ตัวท้องป่องๆนะคะ มีแต่ตัวท้องป่องๆน่ารักนะคะ ก็ดีใจที่เขาได้ มีอาหารกินนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีจากแม่นา จากหลายท่านที่เมตตานะคะ พวกหนูขอบพระคุณขอให้วันนี้เฮงๆปังๆนะคะ ทุกๆท่านเลย ก็ วันนี้เพื่อนจะมาเอาเครื่องบดน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าสั่งจากทางในแอปแล้วเขาก็จะมาส่งนะคะ ก็พรุ่งนี้เขาน่าจะขายน้ำแข็งใสนะคะ ขาย 10 บาทนะคะ ขายง่ายๆถูกๆบ้านนอกขายแพงไม่ได้นะคะ เพราะว่า หมู่บ้านที่เขาอยู่ส่วนมากเขาจะทำไร่ใช่ไหมคะปลูกมัน แล้วฝนมันแล้งฝนมันไม่มาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ ต้นมันมันก็ตายอย่างเงี้ยค่ะ ต้องปลูกใหม่รอผลผลิตใหม่ ก็เลยไม่ เศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในหมู่บ้านเขานะคะ ก็เลยขายอะไรที่ถูกๆไปก่อน ขายอะไรพอได้ขายง่ายๆนะคะ กับข้าวก็ทำเสริมก็แล้วแต่เพื่อนจะบริหารนะคะ แล้วแต่เขานะคะ ก็ต้องขอบพระคุณ ในความเมตตาด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ท่านเมตตา แล้วมาดูนะคะ มาดูเมื่อเช้านี้จับสลิดเข้าในนี้ไว้นะคะ แล้วนุกก็คือว่ามันเช้าอยู่ 7 โมงกว่า นุกก็เลยไปให้อาหารเด็กๆที่ข้างทางก่อนที่หมาจร กลับมาก็เห็นสภาพแบบนี้นะคะ โอ้โห เก่งมากเลยสลิดแบบ กลับมาไม่เห็นแมวแล้วว่าจะพาไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์ให้งดน้ำงดอาหารคืนหนึ่งที่นั่นนะคะ สลิดหนีออกไปนะคะหนีออกไป เขาก็เอาตัวรอดตามสัญชาตญาณนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแมวที่อยู่แบบสันโดษนะ เป็นตัวผู้ด้วยนะคะ เด็กๆนี่ก็ชอบผ้านะคะ นุกก็ไปบิดน้ำเอามาปูให้ทั้งสองกรงเลย รู้สึกว่าเขาจะชอบนะคะ ชอบติดใจแล้ว นั่นแหละค่ะ ก็ <laughs> ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้เขาก็ คงจะเป็นสัญชาตญาณนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแมวจรเขาต้องเอาตัวรอด เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรว่าฉันจะไปทำหมัน ฉันจะต้องอยู่รอ ฉันจะอะไร เขาก็ไม่รู้นะคะ เขารอดออกไปได้เลย แล้วนุกก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมนะคะ เดี๋ยวอยู่เย็นนี้พรุ่งนี้เขาจะมาไหม แต่พรุ่งนี้นุกจะไป ประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนนะคะ นุกไม่ได้อยู่ นุกไม่รู้ว่านุกจะได้กลับกี่โมงนะคะ เนี่ยแหละค่ะ นุกก็เล่าให้ฟังแต่ว่า นุกจะพยายามนะคะ พยายาม นุกไม่อยากขังเขาไว้นะคะ เพราะว่าเขาโวยวายมากเลยนะคะ ก็เลยอยากจะเอาเข้าไปไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์1คืนงดน้ำงดอาหารให้คุณหมองดน้ำงดอาหารให้เขาก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในคืนแรกนะคะแต่ว่าเราเอาอาหารไปไว้ให้ อาหารเปียกสัก 2-3 ซองเงี้ย นั่นแหละก็ ตอนนี้รอเขาว่า เช้าเขาจะมาไหมเย็นเขาจะมาไหมเพราะว่าเขา โดนจับขังแล้ว เขาจะอาจจะรู้ตัวว่าเอ๊ะขังฉันทำไมที่นี่ทำไมต้องขังฉันก็รอดูว่าเขาจะกลับมาไหมนะคะ รอดูว่าเขาจะกลับมาไหมแต่เขาก็ต้องมานะคะแต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะคะ โอ้ยนั่นแหละค่ะ มันไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะคะพาแมวไปทำหมันแล้วเขาก็เป็นแมวจรด้วยบางตัวมันก็ง่ายบางตัวมันก็ยากนะคะ แล้ววันนี้ก็ไม่ <laughs> วันนี้ก็ลงคลิปช้าอีกเพราะว่าทำอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับเด็กๆมากนะคะ ตื่นขึ้นมาหัวยุ่งหัวฟูค่ะไม่ได้มีความสวยงามอะไรกับเขาเลยสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ